เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้มองในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็มีแนวโน้มที่จะ เปิดตลาดฟื้นตัวขึ้นนะคะ หลังจากที่เมื่อวานในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสอง ก็ปิดลบไป ห้าจุดห้าศูนย์ จุด โดยทั้งนี้ก็มองว่าก็ได้รับ ปัจจัยบวกจากในส่วนของ ภายนอกนะคะ โดยเห็นในส่วนของตลาดหุ้นต่างประเทศ แล้วก็ในส่วนของ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่พุ่งขึ้น อีกครั้งรับ ในส่วนของเฟดที่ระบุว่าจะตรึงดอกเบี้ย ต่อไปอย่างน้อยจนถึงปลายปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ มีโอกาสที่จะเห็นการเข้าซื้อพันธบัตรเพิ่มเติม ถ้าหากว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจะยังชะลอตัวลงต่อนะคะ ก็ มองว่าเป็นปัจจัยหนุนที่เข้ามาในระยะสั้น ขณะที่นักลงทุนต่างชาติก็ยังคง ซื้อในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future แต่ก็ลดลงมาอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบ สัญญา แต่กลับมาซื้อในหุ้นไทยต่อเนื่องอีก หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะคะ เมื่อวานนี้ ก็ยังมองเอ่อเป็นปัจจัยหนุนในระยะสั้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงจะต้องกลับมาดูในเรื่องของเอ่อการเจรจา เอ่อเรื่องหนี้ของกรีซที่ยังไม่ได้ข้อสรุป แล้วก็มองในเรื่องของเอ่อผลกระทบจากวิกฤตหนี้ในยุโรปเองที่ยัง อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจโลก ก็มองว่าอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยที่นักลงทุน จับตามากขึ้น แล้วก็ ยังกดดันให้ในส่วนของ การเคลื่อนไหวของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสอง แล้วก็ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ วันนี้ ถ้ามีการ ฟื้นตัวขึ้นไปก่อนในช่วงเช้าก็ยังต้องระวังแรงขายทำกำไรออกมา โดยทั้งนี้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสอง ก็ คงต้องระวังถ้าหากว่าไม่สามารถขึ้นไปเหนือระดับ เจ็ดร้อยสี่สิบ จุดได้อย่างแข็งแรง ดังนั้นก็แนะนำให้กลับมาเน้นเป็นการเก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสอง ในกรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบแปดถึงเจ็ดร้อยสี่สิบห้า จุดสำหรับวันนี้ โดยทั้งนี้ถ้ามองในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ ก็มีแนวต้านอยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อยสี่สิบสามถึงเจ็ดร้อยสี่สิบหก จุด และมองแนวรับอยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อยสามสิบถึงเจ็ดร้อยยี่สิบสาม จุด ส่วน เอส ห้าสิบ เอส สิบสอง มองแนวต้านนี้อยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อยสี่สิบถึงเจ็ดร้อยสี่สิบสาม จุด และแนวรับอยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อยยี่สิบห้าถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ จุด สำหรับในส่วนของ Single Stock Future มองในส่วนของ KBank เอส สิบสอง เมื่อวานราคาปรับตัวลงเล็กน้อย แต่ก็ยังปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ทุกเส้น ประกอบกับในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงปิดเหนือเส้น Zero Line ต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยทิศทางก็ยังมองว่าน่าจะยัง แกว่งตัว ผันผวนกลับมาอิงทางบวกอีกครั้ง แนะนำให้ถือสถานะ long ต่อได้โดยตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วน ที ที เอ เอส สิบสอง เมื่อวานราคายังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องแล้วก็ปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้า วันและ สิบ วัน ประกอบกับ indicator ทุกตัวก็ยังคงให้ค่าสัญญาณลบและเห็น volume แล้วก็สถานะคงค้างที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็สนับสนุนแนวโน้มการปรับตัวลงต่อ อีกทั้งในส่วนของดัชนีค่าระวางเรือที่อยู่ในขาลงโดยเมื่อวานยังปิดร่วงลงไปอีก ยี่สิบสาม จุดก็ทำให้มองแนวโน้มมีโอกาสที่จะเห็นการ ปรับตัวลดลงทดสอบแนวรับที่บริเวณ ยี่สิบ บาท แนะนำให้ถือสถานะ short ต่อได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาท สำหรับในส่วนของ Gold Future Silver Future และ Oil Future ก็เห็นในส่วนของตัวราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่เป็นสินค้าอ้างอ้างอิงของฟิวเจอร์ทั้งสามตัว พุ่งขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของตัวราคาทองคำก็ ปรับตัวพุ่งขึ้นกว่า ห้าสิบสี่จุดสามสอง เหรียญสหรัฐมาที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดจุดสี่หนึ่ง เหรียญสหรัฐต่อออน เทียบจากช่วงปิดตลาดของฟิวเจอร์เมื่อคืนนี้โดยทั้งนี้ก็ได้รับแรงหนุนจากในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐที่ร่วงลงต่ำสุดในรอบ ห้า สัปดาห์ หลังจากที่ธนาคารกลางเฟดก็ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยยืนยันที่จะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำไปอย่างน้อยอีกสองปีแล้วก็พร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไป ทำให้ในส่วนของราคาทองคำรวมถึง ราคาโลหะเงินเองก็ปรับตัวพุ่งขึ้นด้วยขณะที่ราคาสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆโดยเฉพาะในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกัน โดยในส่วนของ Spot Silver ก็ พุ่งขึ้น หนึ่งจุดสองสอง เหรียญมาที่ระดับ สามสิบสามจุดศูนย์สาม เหรียญต่อออนในช่วงเช้านี้ ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดแปดเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลเทียบจาก ช่วงปิดตลาดของฟิวเจอร์เมื่อคืนนี้ก็เป็นการปรับตัวขึ้นมา หนึ่งจุดสามสาม เหรียญต่อบาร์เรล โดยทั้งนี้ในส่วนของตัวราคาทองคำเองก็ได้รับแรงหนุนจากการเข้าซื้อของกองทุน อี ที เอฟ ขนาดใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ที่มีการปรับการถือครองทองคำเพิ่มขึ้น เก้าจุดศูนย์เจ็ด ตันเมื่อวานนี้ ขณะที่มองในส่วนของตัวตลาดออปชั่นทองคำในสหรัฐเองก็เห็นในส่วนของดัชนีความผันผวนมีการปรับตัวพุ่งขึ้น ในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าอยู่ใน ก็ถือว่าในส่วนของนักลงทุนเนี่ยมีมองแนวโน้มในส่วนของทองคำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอยู่ในขาขึ้นต่อไปแต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามองในส่วนของ วิกฤตหนี้ในยุโรปเองก็อาจจะกลับมาเป็น ปัจจัยที่นักลงทุนจับตา มากขึ้นอีกครั้งหลังจากที่รับข่าวบวกในเรื่องของนโยบายจากเฟดไปแล้วก็คงต้องติดตามในเรื่องของการเจรจา หนี้ของกรีซขณะที่ในส่วนของคืนนี้ก็ยังต้องจับตาในส่วนของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของสหรัฐรวมถึงในส่วนของตัวเลข เศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลขยอดขายบ้านใหม่รวมถึงในส่วนของ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน ก็มองในส่วนของตัว Gold Future Silver Future แล้วก็ในส่วนของ Oil Future ก็มีแนวโน้มที่จะ เปิดบวกแล้วก็แกว่งตัวผันผวน อิงไปในทาง บวกระหว่างวันแต่ว่าถ้ามองในส่วนของค่าเงินบาทที่ กลับมาแข็งค่าขึ้นค่อนข้างมากโดยเช้านี้ก็ แข็งค่าขึ้นกว่า ศูนย์จุดสองสอง บาทมาที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันทำให้การปรับขึ้นของตัว Gold Future Silver Future แล้วก็ Oil Future เนี่ยอยู่ในอัตราที่ต่ำกว่า ราคาสินค้าอ้างอิง ดังนั้นสำหรับในส่วนของ Gold Future ก็แนะนำให้กลับมาเก็งกำไรในฝั่งรอง จี เอฟ จี สิบสอง แล้วก็ จี เอฟ สิบ จี สิบสอง โดยทั้งนี้ก็ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วน Silver Future ก็แนะนำให้เก็งกำไรลอง เอส วี จี สิบสอง โดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ หนึ่งพัน บาท ในส่วนของ Brent Crude Oil Future ก็ให้ปิดสถานะ Short บี อาร์ จี สิบสอง ออกไปก่อน หรือว่าถ้าหากว่าวันนี้พุ่งขึ้นแรงยืนเหนือระดับระดับระดับ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ก็ให้ปิดสถานะตัดขาดทุนออกไป สำหรับในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Option ถ้ามองในส่วนของ Put Call Volume ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์แปด เท่า แต่ว่า Put Call Open Interest ยังคงทรงตัวอยู่ที่เดิมคือ หนึ่งจุดศูนย์สอง เท่า โดยมีในส่วนของ Implied Volatility โดยรวมในฝั่งของ Call ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับต่ำกว่า Put Option อีกครั้งก็ยังสะท้อนภาพรวมตลาดที่มองว่ายังคงมีความผันผวนแต่บรรยากาศการลงทุนที่เป็นบวกจากภายนอกน่าจะเป็นแรงหนุนให้ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เปิดบวกขึ้นก่อน โดยทั้งนี้มองว่าถ้าหากระหว่างวันขึ้นไปเข้าใกล้ระดับ แนวต้านสำคัญบริเวณ เจ็ดร้อยห้าสิบ จุดให้ทยอยทำกำไรสถานะลองคอในสัญญาเดือนมีนาที่ราคาใช้สิทธิ์ เจ็ดร้อยสี่สิบ จุดออกไป ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ